กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับพบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆนะครับวันนี้มีพระเครื่องมาแบ่งปันกันครับพี่ในยามเย็นๆนะครับนะสนใจรายการใดครับพี่ติดต่อสอบถามครับเบอร์โทรไลน์ดีครับพี่ศูนย์หกสองครับศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดครับพี่นะครับรูปภาพไม่ชัดเจนครับพี่สแกน คิว อาร์ Code ครับแคปรูปภาพสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับนะสแกนเข้ามาเพื่อเพื่อนกันขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับพี่ครับอ่ะนะครับมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านนะครับพี่ๆนะผู้ติดตาม <coughs> ขอบพระคุณมากๆนะครับนะที่คอย support กันตลอดนะครับพี่นะอ่าช่วยอุดหนุนกันอยู่เรื่อยๆครับพี่ๆนะครับนะกราบขอบพระคุณมากนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่กล้าตัดสินใจเนาะนะครับน้องส่งของจริงนะครับตรงตามปกนะทุกรายการครับพี่ๆครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับพี่นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับนี่อ่ะนะครับหมายเลขแรกครับพี่หมายเลขหนึ่งนะครับนี่อ่ะนี่ครับหมายเลขหนึ่งเนื้อฉ่ำๆครับแตกลายงานอย่างนี้เลยนะครับนะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับฐานแซมวัดระฆังครับพี่โอ้โหองค์นี้เนื้อออกสีเหลืองๆนะครับนะว่านเกสรครับพี่นะครับแต่ออกทางว่านเกสรเนื้อหนึบนะครับนะเนื้อหนึบออกโซนอ่าขนมถั่วตัดนะครับพี่นะออกโซนขนมถั่วตัดครับพี่ๆครับพื้นผิวแตกลายงานองค์นี้มีหูเส้นหูคมชัดนะครับพี่นะครับฐานแซมวัดระฆังหมายเลขหนึ่งครับขอบข้างปีแยกนะครับธรรมชาติดีพี่อ่ะหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขสองหมายเลขสองนี่เป็นน่าจะเป็นพิมพ์อ่า เจ ดี นะเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับบางขุนพรหมนะครับนะนี่องค์นี้มีกระเทาะหน่อยนึงครับพี่นะครับนะกระเทาะเก่านะครับนี่นะครับเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ เจ ดี นะครับพี่นะตรงนี้ก็เป็นแบบเนื้อเม็ดเม็ดเกินนะนะพี่นะเนี่ยครับพี่แล้วเป็นพิมพ์ทรง เจ ดี นะพี่นะนี่ครับเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์บางขุนพรหมเนาะครับเนาะองค์นี้หมายเลขสองครับอ่านะครับนะครับคู่ก็ยังมีครับพี่นี่อ่ะบางขุนพรหมพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับแต่ช่วงอาทิตย์นี้ก็ไม่ค่อยได้เจอเลยนะพี่นะครับนะไม่ค่อยได้พบเจอครับนี่อ่ะเพิ่งมาเจอนะครับลองดูนะครับพี่หมายเลขสองครับ <coughs> หมายเลขสามนี่ของแปลกมีใครชอบไหมพี่นะครับนะของแปลกดีนะครับนี่นะครับเป็นปิดตาสามเกอนะเนื้อสำริดครับนะครับก้นดินไทยนะพี่เนื้อสำริดเก่าโบราณเลยนี่นะครับปิดตาสามเกอครับพี่เขาเรียกปิดตาสามเกอนะนี่ครับเนื้อสำริดเก่าดินไทยนะพี่ นะครับเป็นหล่อโบราณโลหะ เนื้อสำริดครับดินไทยเก่าเดิมๆเลยนี่ นะครับหมายเลขสามครับพี่ก็เป็น ศิลปะ สมัยก่อนเนาะพี่เนาะนะครับนี่ก็คลาสสิกดีครับพี่อ่านะครับหมายเลขสาม คลาสสิกเก่าดีครับหมายเลขสามครับ ต่อไปครับหมายเลขสี่ หมายเลขสี่เป็นพระผงสุพรรณนะครับนะองค์นี้มีเคลือบนะครับพี่มีเคลือบนะครับเคลือบเฉพาะด้านหน้าครับพี่นะครับด้านหลังไม่ได้เคลือบนะพี่นะผิวมันดีนะพี่นะนะครับน้องดูด้านหลังเนี่ยนะครับนะเป็นเนื้อดินผิวมันสวยเลยเนี่ย นะครับเนี่ยนะครับสันนิษฐานไว้ว่าน่าจะเป็นแบบว่าเก็บ นะครับนะให้พระนะครับด้านหน้าเนี่ยอยู่คงสภาพเดิมเนาะพี่เนาะแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับนะพระผงสุพรรณเนี่ยไม่ได้มีการเคลือบเนาะนี่น่าจะมาเคลือบเองนะพี่นะน่าจะเคลือบกันเอง นะครับแต่ด้านหลังเนี่ยเป็นเนื้อดินนะพี่นะสวยกิ๊บเลยนี่นะครับนะสภาพแบบมันๆอย่างเงี้ยพี่ โอ้โหเก่ามากครับพี่ถ้าไม่เคลือบนะผิวพรรณวรรณะน่าจะเป็นลักษณะนี้ สวยมากนะพี่นะผิววรรณะนี่ อ่ะลองดูนะครับพี่นะตามสภาพครับพี่ตามสภาพนะ นี่ครับแบ่งปันกันจะเก่าแปลกดีครับพี่ นี่ครับ ของไม่เคยเห็นก็ใช่ว่าจะไม่มีเนาะครับพี่ๆไว้หูไว้หน้าไปตาครับ อ่ะผงสุพรรณหมายเลขสี่ ต่อไปหมายเลขห้าครับ หมายเลขห้านี่เป็นพิมพ์พระพุทธปกโพเนาะเป็นใบเสมาเหรียญเสมาครับ เหรียญเสมาพระพุทธปกโพนะครับเป็นเหรียญสัตว์ตรัสรู้นะครับนะเหรียญตรัสรู้หลวงพ่อเดิม นะครับวัดหนองโพนะครับจังหวัดนครสวรรค์ นี่ครับ ก็เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้มานะพี่นะมีคราบดำๆติดนะครับพี่ นี่ครับ มีแปะทองเก่านะครับนะ ใบโพชัดเจนมากครับพี่นี่ เนื้อออกเหลืองๆเนาะพี่เนาะเนื้ออัลปาก้านะพี่นะเนื้อเนื้อน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนี่ห่วงนี่นะครับห่วงนี้เขาน่าจะใส่มาใหม่นะพี่นะห่วง เนี่ยครับ เหรียญตรัสรู้หลังยันดวงครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนะ นี่ครับเส้นสายเป็นแท่งดีครับพี่ ก็ไม่ค่อยได้พบเจอครับพี่เพราะว่าคนส่วนมากเขาก็จะเก็บนะพี่นะคนส่วนมากเขาก็จะไม่ได้เอาออกมานะครับหมุนเวียนน้อยนะพี่นะหมุนเวียนน้อยน้องแบบในรอบหลายๆเดือนเลยพี่ นะครับหลายๆเดือนเนี่ยจับทีหนึ่งนะพี่นะแบบนี้ นะครับหมายเลขห้าครับ ต่อไปครับหมายเลขหก หมายเลขหกครับเป็นพระสมเด็จนะครับนางพญาจังหวัดพิษณุโลกครับ นี่ เป็นเดี๋ยวอาจารย์อะไรนะพี่นะ ปีหนึ่งสี่นะพี่นะเนี่ยที่น้องจำได้นะครับเป็นปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่นะเดี๋ยวน้อง search ให้ดูแป๊บสักครู่นะครับ อาจารย์อะไรนะเดี๋ยวน้องลืมไปแล้ว เนี่ยครับพี่เนื้อหาดีมากนะครับนะมีคราบดำๆเนี่ยครับ พระนางพญาปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวน้องหาแป๊บหนึ่งนะครับอาจารย์อะไรนะน้อง อาจารย์ถนอม นะครับพี่อาจารย์ถนอม เขมจาโรนี่อ่านะครับนะเกจิร้อยแปดรูปนะครับนะปี สองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับพี่นะปีสองพันห้าร้อยสิบสี่เป็นพระเนื้อดินครับออกวัดนางพญาเลยนะพี่นะ ออกวัดนางพญานี่ นะครับ พระนางพญาพิษณุโลกนะครับออกวัดนางพญาครับพี่อาจารย์ถนอม วัดนางพญานะครับหมายเลขหกครับนี่หลังหลังเป็นหลังยันดวงนะครับนะ อ่านะครับหมายเลขหก ต่อไปหมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขเจ็ด เป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังองค์นี้เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่ครับพี่พี่ อ่านะครับนะเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่ เนื้อหาหนึบบึกบึกครับพี่นะครับนะเนื้อหาหนึบบึกบึกเลย นะครับเส้นสายรอยยุบตัวหดตัวสวยมากๆนะพี่นะ นี่ครับ ร่องรอยหนอนด้นครับพี่นะครับมวลสารเม็ดดำเม็ดขาวครับ เนื้อหนึบดีครับพี่องค์นี้พิมพ์ลึกคมชัดเลย นะครับขอบซุ้มตั้งสวย อ่าหมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ด ต่อไปครับหมายเลขแปด หมายเลขแปดนี่มีคราบนะครับนะคราบฝุ่นคราบกุติดนะครับพี่องค์นี้แบบคราบไข่ก็มีนะพี่นะนี่ นี่ครับ เป็นหลังเรียบนะครับนะสมเด็จนางพญเอ้ยสมพระสมเด็จวัดระฆังครับนี่องค์นี้โอ้โห นะครับนะคราบกุคราบไข่ครับพี่นะครับนะเนื้อหามันๆนะพี่นะ เนื้อหามันๆนะครับเนี่ยส่องดูเนี่ยนะครับเนื้อหาหนึบดีนะพี่นะหนึบแก่งนะพี่นะนี่ นะครับเนื้อหาออกหนึบแก่งๆนะครับพี่นี่ดู นะครับคราบ ตะคงตะไคร่ต่างๆครับพี่นะครับติดเกาะ นี่ครับ คราบตะไคร่น้ำเนื้อหามวลสารนะครับ เนื้อหนึบแก่งนะครับพี่องค์นี้เนื้อหนึบแก่งครับเนี่ยอ่ะ หมายเลขแปด นะครับหมายเลขแปดครับ ต่อไปหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เป็นพิมพ์อ่าพระประธานนะครับนะพิมพ์พระประธานนะครับเนื้อออกสีอ่าน้ำตาลนะครับเนื้อออกสีน้ำตาลนุ่มๆดีครับพี่หลังยุบยุบนะครับนะหลังยุบยุบครับ อ่านะครับนะหลังยุบยุบครับนี่เป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะครับนะร่องรอยหนอนด้นเยอะมากครับพี่ นะครับบริเวณด้านหน้าครับนี่ เม็ดดำเม็ดละเอียดละเอียดเลยนะครับนะรอยแยกมวลสารครับ นี่ครับพี่ ขอบด้านข้างครูดครูดนะครับนะเห็นมวลสารชัดเจนครับ พิมพ์พระประธานหมายเลขเก้า ต่อไปครับหมายเลขสิบ หมายเลขสิบเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะองค์นี้ครับ พิมพ์ใหญ่เป็นหลังกากหมากครับพี่ๆองค์นี้ ขอบตัดคู่สวย นะครับนะขอบซุ้มตั้งสวยนะครับฐานหมอนต่างๆครับนี่นะพิมพ์คมชัด นี่ครับ หรือจีวรเรียวเล็กแขน หดย่น เนื้อตุบตับดีนะพี่นะเนื้อตุบตับดีครับพี่ องค์นี้ครับพี่พิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่อ่าพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่หมายเลขสิบครับองค์นี้หมายเลขสิบ ต่อไปครับหมายเลขสิบเอ็ดครับ นี่ หมายเลขสิบเอ็ดนี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับนะพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีนะครับแล้วเป็นพิมพ์เจดีนะครับวัดระฆัง นะครับหลังกากมากครับพี่นะครับนะหลังกากมากแล้วก็มีรอยนะครับแยกมวลสารเนี่ยครับพี่ นี่ขอบเป็นขอบกระจกเลยนะครับพี่นะองค์นี้แบบว่าสภาพไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับพี่เนื้อบึกเลย นะครับนะเนื้อบึกมากนะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีนะครับพี่ๆพิมพ์ทรงเจดีขอบข้างกระจก นะครับนะเส้นกรอบบังคับพิมพ์ นี่ครับรอยหดตัวย่นตัวนะครับนะขอบซุ้มตั้งสวยครับ มีคราบคงคราบฝุ่นนะครับพี่นะติดเกาะเนี่ยพี่ เนื้อดิบดีครับพี่เนื้อดิบดีนะตรงนี้หนึบหนึบเลยนะครับน้ำเม็ดข้าวสุกนี่ หมายเลขสิบเอ็ดครับพิมพ์ทรงเจดีนะครับนะพิมพ์ทรงเจดี ต่อไปครับหมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสองเป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระรอดนะครับนะพระรอดเนื้อดินนะครับนี่ นะครับดังๆต้องกูมหาวันนะพี่นะนี่ครับพระรอดเนื้อดินตรงนี้เนื้อออกสีดำเลยนะครับพี่นะออกดำเทาๆนี่ นี่ครับ เส้นสายคมมากนะครับพี่นะเส้นสายใต้ฐานนี่นะครับนะคมเลย องค์นี้ใบหน้าใบตาติดชัดมากนะครับพี่นะใบหน้าใบตานี่ พระรอด เนื้อดินครับหมายเลขสิบสอง มาแบ่งปันกันครับพี่ๆครับวันนี้ หมายเลขสิบสองนะครับนะหมายเลขสิบสองครับเป็นพระรอดครับพี่อ่ะ ต่อไปครับหมายเลขสิบสาม นี่ครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญหน้าตรงครึ่งองค์นะครับนะเหรียญรุ่นแรกๆเลยนะครับพี่พระครู พระมงคลเทพมุนีนะครับนะนี่อ่านะครับเหรียญที่ระลึก ในการถวายพระทหารนะวัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรีนะครับนะเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำองค์นี้สภาพใช้มา พอสมควรครับพี่นะครับนะสภาพใช้มาพอสมควรครับนี่นะสภาพบุกเบิกมากครับพี่ นะครับแต่เม็ดตาคมมีเม็ดโพดเม็ดแหลมนะครับนี่น่าจะเป็นบล็อกมอขีดนะพี่นะ เนี่ยครับมีเส้นแหลมคมๆนะครับแตกออกมาบริเวณมอม้านี่ครับพี่ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ นะครับนะตัวหนังสืออักขระยันต์ยังสวยนูนเป็นแท่งอยู่ครับ หมายเลขสิบสามครับพี่หมายเลขสิบสามนะ หมายเลขสิบสี่ เหรียญหันข้างรุ่นแรกพระอาจารย์ปั้นอาจารโล วัดป่าถ้ำขามสกลนครนะปีศูนย์เจ็ดครับ เนื้อทองแดงสภาพผ่านการใช้มานะครับพี่นะสภาพผ่านการใช้มาครับ อ่านี่นะครับแล้วเม็ดตาด้านในนี่ยังขึ้นเลยนะพี่นะเส้นหน้าผัวเส้นหน้าพงหน้าผากริ้วรอยต่างๆครับ ศูนย์เจ็ดปีลึกนี่ครับเนื้อทองแดง พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลหมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบห้าครับนี่หมายเลขสิบห้านี่เหรียญตรงยุคนะพี่นะเป็นเหรียญตรงยุคนะครับนะได้มาใหม่ครับพี่ นี่ครับเป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับห่วงเชื่อมนะครับนะทั้งนอกทั้งในเลยนี่พี่นะครับห่วงเชื่อมเก่าทั้งนอกทั้งในเลย นะครับเป็นเหรียญข้างกระบอกครับ นี่ครับเหรียญตรงยุคนะพี่พี่นะเหรียญข้างกระบอก เดี๋ยวนะพี่นี่ครับ อ่านะครับนี่ พระครูวิมลคุณากรวัดปากคลองมะขามเฒ่าสองสี่หกหกหลวงปู่สุขครับนี่เกจิสุดยอด เมืองไทยนะพี่นะสุดยอดเกจิเมืองไทย เหรียญหลังไข่ปลา ข้างอุบ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ข้างกระบอก ห่วงเชื่อมนะครับนี่ห่วงเชื่อมเก่านะพี่นะ เนี่ยห่วงเชื่อมเก่า นะครับและตรงยุคนะพี่นะนี่ตรงยุคเลย นะครับเป็นเหรียญข้างกระบอก นี่ครับอ่ะ หมายเลขสิบห้าครับพี่หมายเลขสิบห้านะแบ่งปันครับพี่หลายๆท่าน เป็นเจ้าของได้นะพี่นะก็รู้อยู่นะครับนี่ว่าน้อง นี่โอ้โหนะครับชิวสุดๆนะพี่นะชิวสุดๆครับนี่เอา องค์นี้ครับพี่หมายเลขสิบหกครับ หมายเลขสิบหกมีคราบกุหน่อยนะครับพี่นะมีคราบกุคราบไข่ครับพี่ นะครับแล้วเนื้อหาออกหนึบแกงๆองค์นี้ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่วันนี้ได้มาสององค์นะพี่นะได้มาสององค์ครับพี่เนื้อหาคล้ายกันเลยนะครับแล้วก็องค์หมายเลขแปดเนี่ยพี่ นะครับเนื้อออกหนึบแกงๆครับพี่โอ้โหแล้วคราบกุเยอะจัดนะพี่นะ นี่ครับชอบแบบสายเก่าคราบกุเยอะๆนะครับพี่ ต้องจัดครับพี่ต้องจัดครับนี่ ต้องจัดครับองค์นี้ครับพี่ นะครับหมายเลของค์นี้หมายเลขอะไรพี่นะครับหมายเลขสิบหกนะพี่อ่าหมายเลขสิบหกครับ ต่อไปครับพี่ต่อไป หมายเลขสิบเจ็ด นี่นะครับหมายเลขสิบเจ็ดนี่เป็นอ่า บางขุนพรหมนะครับเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ องค์นี้แบบเนื้อแบบแห้งนะครับนะเนื้อแบบแห้งเก่ามากนะครับพี่ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับนะครับกุนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่นะครับนี่ชมดูเลยครับนี่ นะครับคราบกุนี่ บึกบึกเลยนะครับบึกบึกเลยองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดบางขุนพรหม พร้อมกรอบเลยพี่นะครับนะ เนื้อหางามมากๆนะพี่นะเนื้อหางามมากๆครับนี่พิมพ์ลึกชัดสวยมาก หมายเลขสิบเจ็ดครับหมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปครับหมายเลขสิบแปด นี่ หมายเลขสิบแปดพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มครับพี่พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มโอ้โหดูเนื้อหาด้านหลังครับ เนื้อหาด้านหลังงามนะครับนะงาม จับตาเลยพี่นะครับนะงามจับตาเลยนี่ หนึบนุ่มฉ่ำ นี่ครับ เนื้อฉ่ำๆหนึบหนึบ หมายเลขสิบแปด นะครับนะพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับพี่องค์นี้ครับ ต่อไปครับหมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จนางพญานะครับนะเป็นพระสมเด็จนางพญาพิษณุโลกครับองค์นี้เนื้อดินนะครับนะออกสีน้ำตาลเข้มๆครับพี่ นะครับนะเป็นพระสมเด็จ นะครับนี่พิมพ์นางพญานะครับเขาเรียกพิมพ์สังคติมีหูนะครับนะเป็นกุโลงทอจังหวัดพิษณุโลกครับ อ่าส่วนมากนี่ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับพี่นะไม่ค่อยได้พบเจอนะครับถ้าเป็นอ่ามีหูสังคติ นะครับนะถือว่าเป็น เป็นเป็นพิมพ์นิยมอ่ะนะครับพี่นะเป็นพิมพ์ที่นิยมนะครับนะนี่นะครับนะมีคราบ น้ำมูน้ำหมากอะไรต่างๆนะพี่นะนี่นะครับนะ คราบกุเก่าเนี่ย นะครับเป็นกุโลงทอนะครับเป็นกุโลงทอ นะครับแต่เป็นพิมพ์สังกติมีหู เนี่ยครับ นะครับฐานเข่าเนี่ยจะเป็นแข้งหมอน อ่านะครับนะองค์นี้ครับหมายเลขสิบเก้า หลังยุบยุบตัวธรรมชาติเลยเนาะพี่เนาะเนี่ยครับ เนื้อหาก็หนึบหนึบนะพี่นะเนื้อหาก็หนึบหนึบครับนี่ หมายเลขสิบเก้าครับ หมายเลขยี่สิบ พระผงสุพรรณ นะครับเนื้อดิน พิมพ์หน้าแก่ ตรงนี้มีคราบดินเกาะนะครับพี่นะมีคราบดินติดเกาะเนี่ยครับนี่มีคราบดำๆติดนะครับนะ นี่ครับผงสุพรรณตรงนี้ครับพี่ หมายเลขยี่สิบนะองค์นี้ผงสุพรรณหมายเลขยี่สิบครับ นะครับพระบางองค์เนี่ยพี่นะครับนะส่งให้แบบว่าให้รูปภาพเขาเนี่ยได้บรรยายนะพี่นะให้บรรยายนะครับบางทีน้องก็ นะครับนะบรรยายไม่ออกนะพูดไม่ออกนะพี่เนี่ยนะครับนะก็ นะครับน้องก็บรรยายตามภาพนะพี่นะเนี่ยนะครับนะมีอะไรน้องก็เล่าน้องก็อธิบายไป อ่า นี่ครับเดิมธรรมชาตินะครับนะมือรองวางสวยดีนะครับพี่นะครับหมายเลขยี่สิบครับ อ่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดนี่ได้มาบ้านเดียวกันนะพี่นะสามสี่องค์ท้ายเนี่ย นะครับนี่องค์นี้เป็นพระนางกำแพงนะครับนะมีหน้ามีตาสวยจัดนะพี่ มีหน้ามีตาสวยเลยนะครับองค์นี้พร้อมกรอบเลย นี่ครับ มีปลดจากคอนะพี่นะปลดจากคอนะครับนี่ อ่านะครับปลดจากคอสวยมากๆครับ เป็นพระนางกำแพง ใบหน้าใบตาชัดเจนมากครับพี่ เป็นพระเครื่องยอดนิยมเมืองกำแพงเพชรนะครับนะ นี่ครับพิมพ์ทรงสามเหลี่ยมเนื้อดินสีเข้มๆนะครับนะเนื้อดินเนี่ยมีความละเอียดนะครับนะมีความละเอียด นะครับเม็ดแร่ดอกมะคงมะขามนี่ขึ้นนะพี่นะจุดเป็นดวงดวงดวงเลย นี่ครับเนื้อหาสุดยอดเลย หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับพี่ครับอ่ะองค์นี้นะครับนะมีมาแบ่งปันกันยี่สิบเอ็ดรายการแล้วกันเนาะครับพี่วันนี้สำหรับวันนี้นะ อ่ะนะครับพี่ท่านใดนะครับชื่นชอบรายการใดกันนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับพี่ นะครับเบอร์โทรไลน์ดีนะครับนะเบอร์เดียวกันนะศูนย์หกสองครับศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดครับย้ำอีกครั้งครับศูนย์หกสองศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆสนใจรายการไหนก็นี่ครับสแกน คิว อาร์ Code กดรูปภาพเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับพี่ อ่านะครับแคปรูปสแกนเข้ามาได้เลย อ่ะ นี่ครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันกันนะครับยี่สิบกว่ารายการนะครับสนใจรายการใดก็ลองดูนะพี่นะดูให้ชื่นชอบนะครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่พบเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับในช่วงเช้าๆวันศุกร์เนาะพี่เนาะอ่าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับนะสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ